โอเคครับ ยินดีต้อนรับสู่ Moozing Channel ก็วันนี้ผมจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะ ที่รีวิวครบรอบ หนึ่ง อาทิตย์ของเจ้า XMAX ของผมไป ก็วันนี้ผมจะมีของเล่นชิ้นใหม่มานำเสนอ เป็นของเล่นที่ผมไม่เคยซื้อของแต่งมอเตอร์ไซค์ที่แพงขนาดนี้มาก่อน กว่าจะซื้อได้ผมก็คิดอยู่หลายวันอยู่เหมือนกันนะ ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกจนอ่ะให้มันจบๆไปเลย ตัดสินใจซื้อให้มันแบบว่าจะได้ไม่ต้องมาดูอีกอะ่ะ ให้มันจบๆไป โอ้กว่าผมจะคิดคิดกว่าจะซื้อได้นี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน ตอนแรกก็ดูไว้ยี่ห้ออื่น เป็นแบรนด์ไทยผมก็อ่ะเห็นมีแต่คนบอกว่าให้เอายี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อแบรนด์นอกอ่ะผมก็เลยลังเลเกิดความลังเลเป็นอาทิตย์ละก็เลยตัดสินใจเอาสักที ก็เดี๋ยวของชิ้นนั้นเป็นอะไรก็ไปดูกันเลยนะ เนี่ยครับเป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าไม่เคยซื้อของแพงขนาดนี้มาก่อน ก็เขาได้ทำการส่งผมมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแหละ แต่ผมก็อดใจรอว่ายังไม่แกะแล้วก็ผมก็อยากอยากดูอยากอยากเห็นมากเลยนะ แต่ผมก็อดใจรอให้มีเวลาทำคลิปก่อน จะได้ดูไปพร้อมๆกันเลย พอจะเดาได้ไหมว่าของชิ้นนี้คืออะไร โอเค เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะ อีกมือหนึ่งผมต้องถือกล้องด้วย อีกมือหนึ่งต้องแกะ อ่ะ เดี๋ยวมันจะทุลักทุเลนิดนึง โอเคเดี๋ยวผมกรีดเลย อืม ไม่รู้ว่าจะถึงข้างในหรือเปล่า อ่า ตรงนี้มันมีรอยอยู่ อ่า เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนเห็นกล่องด้านในเลยนะ เพราะว่าอีกมือนึงผมถือกล้องด้วยแกะไปด้วยมันไม่ถนัด เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่า อันนี้พอจะเดาออกกันไหมครับว่าอันนี้คืออะไร เห็นไหมครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมไปแกะต่อเลย โอเค ผมทำการแกะห่อพลาสติกด้านนอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ โห ตื่นเต้น ไม่เคยซื้อของแต่งมอเตอร์ไซค์ที่แพงขนาดนี้มาก่อน ครั้งแรกในชีวิตเลย แต่ของมันต้องมีอะ อ่า เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับ อืม เนี่ยครับ ชิ้นแรกที่ผมจะเจอก็ อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันนะ เนี่ยครับ เป็นใบรับประกัน วันที่ซื้อ โช้ค Öhlins ตัวนี้มันจะเป็นโช้ค Öhlins ตรงรุ่นของ พี ซี เอ็กซ์ ความสูง สามร้อยสามสิบ มิล แต่ผมจะมาใส่ XMAX ทำให้ดูท้ายดูเตี้ยลง ทรงจะได้สวย เนี่ยครับ เขาจะรับประกันอยู่ สอง ปี ผมได้ทำการสั่งจากร้าน Fury Shop เนี่ยครับ เขาเป็นตัวแทนของประเทศไทย เป็นตัวแทน Öhlins ของประเทศไทยครับ ผมเคยสั่งของเขาไปชิ้นหนึ่งแล้ว จะเป็นการสะบัด Hyper Pro ที่เอามาใส่ในเจ้าหนูแดงของผม เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในเลย อ่า อันนี้เขาให้อะไรมา เนี่ยครับ โอ้ เขาให้มา gift voucher เยอะอยู่นะ แลกซื้อได้เยอะเลย โอ้ อันนี้ได้ส่วนลดด้วย คูปองเงินสด เมื่อซื้อครบ แปดพัน อ่า เดี๋ยวผมค่อยไปดูทีหลังอีกทีนึง อ่า เดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่า ไออันนี้ก็จะเป็นพวกน็อตนะ น่าจะใส่หูล่าง เนี่ยครับ โช้คจะเป็นรุ่น เอช โอ เจ็ดสามแปด ตรงรุ่น พี ซี เอ็กซ์ อืม แล้วก็น่าจะมีคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำ แต่ผมน่าจะไม่อ่าน ข้ามไปเลย เนี่ยครับ ของพระเอกของเราอยู่ในภายใต้โฟมนี้ โฟมกันกระแทกนี้ เดี๋ยวดูพร้อมกันเลยครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม
โอ้โห ช่างสวยจริงๆ เนี่ยครับ ของใหม่ๆ ของใหม่ๆเลยครับ สภาพใหม่ๆ ยังไม่เคยผ่านมือชายใดมาก่อน เขาก็จะมีสปริงให้มาสองชุดนะ ที่ผมไปดูมาคร่าวๆ ก็จะเป็นสปริงอ่อนกับสปริงแข็ง ก็เหมาะสำหรับคนน้ำหนักเยอะกับตัวน้ำหนักเบา เดี๋ยวผมค่อยไปศึกษาดูอีกทีทีหลัง อ่า เดี๋ยวผมขอทำการเอาขึ้นมาดูก่อน เนี่ยครับ กินนะครับ ไม่ใช่โอเลี้ยง โอ้โห ของแท้ ครั้งแรกในชีวิตที่ซื้อมาใส่ ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้ ที่เห็นมือสั่นนี่ไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่นะ มันมีมันหนัก ผมทำการเทียบเอาไปทาบกับรถหน่อยดีกว่า เป็นไงครับ ถ้าใส่ใน XMAX ผม น่าจะรออยู่ ทำให้รถดูสว่างขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมทำการไปถอดโช้คก่อนนะ เดี๋ยวพอถอดเสร็จเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีนึง โอเค หลังจากที่ผมทำการถอดโช้คเดิมออกมาแล้วหนึ่งข้างนะ นี่ อ่าผมจะเอาโช้ค Öhlins ไปเทียบนะ โช้คที่ผมสั่งมามันจะสั้นกว่าเดิม นิดนึงฮะ เนี่ยครับ ข้างบนรูตรงแล้วนะ นี่นี่ ข้างล่างจะห่างนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมทำการไปใส่โช้คต่อ โอเคครับ ตอนนี้ได้ทำการใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูทรงเตี้ยขึ้นมาทันทีเลย มันเตี้ยกว่าเดิมประมาณ ยี่สิบ มิลฮะ จาก สามร้อยห้าสิบ เดิมๆ แล้วก็มาใส่ สามร้อยสามสิบ มิล เนี่ยครับ ก็ใส่ไม่ยากไม่ง่าย แต่ล่อเล่นซะผมเหงื่อแตกเลย ขนาดเปิดพัดลมตัวนี้นะเนี่ย แต่เอาซะเหงื่อแตกไปเลย เนี่ยครับ ของแท้มันสวยอย่างนี้นี่เอง ครั้งแรกในชีวิตฮะ ที่สัมผัสโช้คแท้งานนอก นอกจากแบรนด์ไทย ไม่เคยซื้อของแพงขนาดนี้มาก่อนเลย นี่แฟนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะบอกไว้ราคาเท่าไหร่ นี่ถ้าแฟนผมรู้นี่นะ ผมน่าจะโดนสวดอยู่เหมือนกัน ที่ซื้อโช้คราคาขนาดนี้มา โอเค เดี๋ยวผมลองเอาขาตั้งคู่ลงก่อน แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูทรงอีกทีหนึ่งโอเคครับ นี่ผมได้เอาขาตั้งคู่ลงแล้ว ตอนนี้เหลือเป็นขาตั้งข้าง ทรงดูเตี้ยกว่าเดิมเยอะเลยนะ ถ้าเทียบกับตอนแรกก่อนที่ผมจะเปลี่ยนโช้ค ใต้ท้องดูต่ำมากเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมรีวิวโดยรวมๆ รอบๆรถ ดู fitment ของมัน เนี่ยครับ ท้ายดูต่ำกว่าเดิมเยอะเลย ครับ คลิปนี้เป็นไงบ้างครับ ก็ผมได้เปลี่ยนโช้คแล้ว เสร็จเรียบร้อย ทรงสวยไหมครับ ฝากเม้นบอกผมทีนะ ว่าดูหล่อขึ้นไหม ก็ตอนนี้ชิ้นต่อไปผมก็ยังไม่รู้นะจะเป็นอะไร อาจจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เก็บไปเรื่อยๆครับ ให้มันแต่งไปเรื่อยๆครับ หลังจากนี้ พยายามจะห้ามใจตัวเองแล้ว ออกมาได้อาทิตย์เดียวเล่นไปซะหลายหมื่นแล้วนะ ก็คลิปนี้ผมรีวิวเพียงเท่านี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ